พ่อต้นขาไปดูให้หน่อยทำไมมันฉีดไม่ได้นะคะ
เพื่อลูกค้า
อ๋อลูกค้าใส่แมสหน่อยค่ะ
อ่ะรับลูกค้าก่อน
สวัสดีค่ะเชิญด้านในได้ค่ะพี่ พอดีวันนี้ปรับปรุงร้านแล้วก็ cleansing ร้านนะคะพี่โอเคค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะ ตามซ้ายค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่เอาห่างออกนะคะ ตอนนี้นะคะอย่างที่นกสอบถามมาค่ะว่ามองไกลคุณลูกค้ามีปัญหาไหมตอนนี้ถ้าจากการเช็คคอมอะค่ะมองไกลไม่น่าจะมีปัญหาเลยเพราะคอมพิวเตอร์ไม่มีปัญหาขึ้นมาเลย โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่สวมเลนส์ชุดนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือขออนุญาตเช็คก็คือความสามารถในการมองไกลก่อนตอนนี้ยังไม่ใส่เลนส์นะคะตัวเลขแถวมาตรฐานคือแถวบนขีดสีเขียว
อืม อืม
ลูกค้าอ่านได้ไหมคะ
คือ
แถวนี้เลยเนี่ยค่ะ
อ๋อเจ็ดสองหกสี่เจ็ดเก้าสาม
ค่ะ ทีนี้ตัวเลขแถวนั้นยังรู้สึกว่ามองไม่ชัดหรือมีเงาซ้อนหรือต้องเพ่งตรงไหนอยู่ไหมคะ
ไม่ต้องตรงไหน
ไหนเลขแปดข้างบน พื้นสีอะไรคะ
แปดบนเหรอ
ค่ะเห็นเป็นพื้นพื้นหลังสีอะไรคะไม่ใช่อะไรหรอกคะพี่ที่นกถามตอนนี้นกอ่านหนังสือใกล้ๆก็ไม่ได้ละ
อืมเหมือนกันดูโทรศัพท์เมื่อก่อนนี้คือ
ค่ะ แจ๋วเลย
ขับรถก็ยังดูได้ตอนนี้
<laughs> ทุกวันนี้ต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่โอเค
ไม่ได้แล้ว ตอนตอบงานตอบอะไรได้เดี๋ยวนี้แบบไม่อยากจะดูแล้ว
ตอนนี้นะคะหลักๆเลยใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นหลักหรือว่าอ่านหนังสือเป็นหลักคะ
อืมตอนนี้เหรอใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์โอเคที่นกถามนะคะลูกค้าแต่ละคนจะมีระยะหรือว่าปัญหาไม่เหมือนกัน
ก็ใส่เผื่อไว้เฉยๆเวลาเรามองอะไรเงี้ย
<laughs> โอเคถามว่าบางครั้งปัญหาสายตาใส่เผื่อไว้ดีไหม
ไม่ดีใช่ไหม
โอเคค่ะพี่เข้าใจถูกละเพราะว่าอย่างปัญหาบางทีเราไม่เยอะขนาดนั้นนะคะพี่ใส่เผื่อไว้บางทีมันอาจจะทำให้ค่ากำลังเลนตาเรามันเพิ่มมาก
อืม
ภาวะที่เกิดสายตายาวเมื่ออายุเกินเลขสี่ พอเลยสี่สิบปีขึ้นไปอะครับ ก็จะมีความผิดปกติทางสายตา เป็นความอ่อนล้าที่กล้ามเนื้อที่พอเราอายุมากๆเนี่ยครับมันโฟกัสไม่ได้ อาการแบบไหนที่เราจะต้องเริ่มต้นใช้เลนส์ progressive เราควรจะต้องมีอาการอย่างไรเกิดขึ้นกับตัวเราก่อน คือโอเคคือคุณมีค่าสายตาที่ไม่ปกติคือคุณเริ่มมองอะไรที่มันไม่ชัดอะครับอันนี้ก็แล้วแต่ บางคนมีสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงแต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนใครไม่เป็นก็ถือว่าโชคดีนะครับ คราวนี้ถ้าเราใช้แว่นสายตาเนี่ยใส่ปุ๊บชัดแต่มันมองไกลไม่ได้ ก็จึงเกิดเลนส์ที่สามารถสร้างความชัดได้ทุกระยะ คือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยครับ อ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์พวกตัวหนังสือตัวเล็กๆอะครับ อ่านไม่ได้มองไม่ชัด เริ่มยื่นแขนออกให้ไกลขึ้น คือสายตายาวเนี่ยครับ หยิบอะไรขึ้นมาเข้าใกล้ไม่ได้ ต้องถอยออกไป ถอยไปบางทีเป็นมากๆสุดมือ ก็ยังไม่ชัดนะครับนั่นก็คือเป็นมากละที่ควรจะมีตัวช่วย ด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้มันได้พัฒนาไปมากสามารถตอบโจทย์ทุกอย่างก็คือใกล้อ่านได้ปกติระยะ สามสิบถึงสี่สิบ เซนที่คนเราอ่านหนังสือชัดมองไปข้างนอกก็ชัดมองไกลๆก็ได้ ขับรถเนี่ยครับรู้เลยนะครับสมมุติขับรถต้องใช้ Google Map ก็จะมีโทรศัพท์ต้องอ่าน Google Map ในนั้นได้ว่าถนนอะไรซอยอะไรในขณะเดียวกันก็ต้องอ่านป้ายจราจรเข้าเขตอำเภออะไรจังหวัดอะไร ถ้าสมมุติมันไม่ได้บางคนก็จะ ใช้ความเคยชินหรืออะไรแบบนั้นนะครับเพราะคิดว่ามันไม่มีอะไรมาตอบโจทย์อันนี้แต่เอาจริงๆมันมีแล้วนะครับ เทคโนโลยีระดับ High-end จาก Essilor ที่มีชื่อว่า VARILUX COMFORT MAX สบายตาในท่วงท่าที่เป็นธรรมชาติโครงสร้างของตัวเลนส์ดีไซน์เพื่อการมองเห็นที่ยืดหยุ่นในทุกกิจกรรมเพื่อให้มั่นใจในศักยภาพของตัวเลนส์ว่า คุณพี่ท่านนี้สามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ไม่ได้คิดว่าจะลงทุนราคานี้เพราะว่า
อืม
แฟนพี่บอกแว่นยังไม่พออีกเหรอเต็มบ้าน
คือคืออย่างนี้ครับพี่พี่ปุ๋ยเลน
พี่ถึงแบบว่าไม่ค่อย
ถ้าถ้าเป็นเลนเลนมองได้ระยะเดียวอะแว่นอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเราใช้ผิดประเภทผิดวิธีเนี่ยมันก็จะทำให้อ่าตามตามันก็จะอ่าเสื่อมเร็วนั่นแหละครับ
ตามันก็เสื่อมเร็ว อย่างเออเดี๋ยวพี่โอเคเลย มองได้
นั่นแหละครับ
จ้ะ
อืม
เพราะว่า
อันนี้
แฟนพี่ก็แบบบอกพี่ขนาดวันนั้นเอาแว่น ยังไม่พออีกเหรอเขาไม่รู้ว่าอะไร
เพราะว่า